ต้องบอกว่าวันนี้นี่แบบว่า โอ้โห ข่าวก็อีมาลงตรงเตงนะ แต่ทุกคนสังเกตไหมแม่ สังเกตไหมว่า ตอนนี้คือลูกชายเราอะ คือบ่ให้แสงบ่เว้าถึง ไม่เล่นอะไรเลย บ่แล่นตามเกมนางเลย ทุกวันนี้คือเห็นไหม แสงนางดับวูบเลย งานนางดับวูบ ทุกอย่างดับ สตาร์ทไม่ติดค่ะ ดับอีหลีเด้ คือไม่พูดถึง ไม่พูดถึงเลย กลายเป็นแบบว่า เห็นไหมทุกวันเนี้ย โอ้โห นางดับจริงๆนะ ดับแบบดับอีหลีเมีย ดับแบบน่าตกใจนะ งานก็มีอยู่บ่จักงานแหม แล้วต้องเลี้ยงลูกน้อง ไม่รู้กี่ชีวิตแหละ ที่นางต้องเลี้ยงอะ ทุกวันนี้หาเงินจากกลุ่มปิดอย่างเดียว หาเงินจากกลุ่มปิดอย่างเดียวเลยนะ แล้วถามว่ากลุ่มปิด FC เจ้าของก็บ่หลาย การที่จะซื้อกลุ่มปิด มีกำลังซื้อกลุ่มปิดทุกวันก็ไม่มีอีก เถียงกันหยุมหัวกันอีก แม่นบ่ล่ะ ผอ.ช้างเท้าหน้าคืออืดขึ้น อืดขึ้นคักแท้ แล้วสิพาช้างเท้าหลังร้อนบ่จ้า ผอ. โอ้ย เขาก็สิแบ่งเนื้อกันกินอยู่ดอก เขาก็สิแบ่งเนื้อกันกินอยู่แม่ เออ สวัสดีจ้า ผอ. น้องชอปเปอร์ออกจากโตเกียวแล้วเด้อ พอรู้ยัง ทราบแล้วค่ะแม่ค่ะ ดูทุกวันเลย ขอบคุณค่ะแม่เรนูค่ะ ได้ดู MV ที่น้องชอปเปอร์ไปเล่นให้น้องออยเลอร์หรือยังคะ น้องเล่นดีมาก ยังเลยแม่ จริงค่ะ ดับไปเลย ถ่านไฟเก่ามันมอดแล้ว ผอ. เป็นขี้เถ้าแล้ว โอ้ย ฉันตัวเห็นบอ สรุปแล้วใครพารวยคะ สรุปแล้วใครพาดังคะ สรุปแล้วใครเป็นผู้บุกเบิกคะ เออ แม่มึงรวยอยู่แล้วนะ มึงรวยแบบใดคะ ถ้าไม่มีเงินที่เขาทำไว้ให้น่ะ ป่านนี้โอ้ย แม่มึงเต้นเด้าเช้าเด้าแลงพุ้น เฮ้ย นางไม่มีงานหรือแม่ ไม่เห็นตารางงานเลย เรียกได้ว่าแทบจะไม่มี ถ้าคนเฮามันมีตารางงานจัก 10 มื้อเนี่ย มันก็จะขึ้นตารางใช่ไหม แต่เนี่ยมันไม่ขึ้นตารางงานเลย แสดงว่างานมันอะคือแทบจะไม่มีเลย แล้วผิดคำเว้าฉันบอ ว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่เราจะได้เห็นความพังพินาศของนาง ผิดคำเว้าฉันบอ ก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ย มันยังเป็นแบบมีงานเก่าค้างหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นงานเก่า แต่ซีซั่นนี้ ซีซั่นเนี้ยจะเป็นซีซั่นที่ เหมือนประมาณว่างานเก่าค้างอ่ะมันไม่มี อันนี้คือเป็นงานของนางโดยล้วนๆแล้วเป็นยังไง เป็นจังไหนงานจากของ ปัญญานั่นก็ว่าอุ้ยงานเข้ารัวๆงานเข้ารัวๆปะนะ ท่านี่ไปนั่งกิน ตำส้มมาติ เพิ่นว่า อุ้ยสมัยก่อนรับงานเช้าเย็นเช้าเย็น เดี๋ยวนี้บ่รับแล้วบ่มีแห้งว่าซั่นว่ะ มึงบ่มีแห้งหรือมึงบ่มีงานคะ ถามก่อน เอ้ยต่อแหลชาวบ้านนั่งต่อแหลชาวบ้านเขา ปั่นชาวบ้านเขานี่เป็นคนงูเนาะ ใช่ค่ะไม่มีใครเล่นข่าวให้ ก็นั่นไงสมัยก่อนนี่แบบ สมัยก่อนตอนพวกเราเล่นข่าวทุกสำนักข่าวใช่ไหม สายเราเนี่ย เพิ่นว่าอุ้ยขยับตัว ทำอะไรก็มีแต่ข่าวโน่นนี่นั่น ถ้ากันว่าเด้ว่าเฮานี่อุ้ยเอาข่าวนางมา อะไรนะ อยู่ได้เพราะข่าวนางเป็นยังไงล่ะ ช่วงนี้กูไม่อะไรนะไม่เอาคลิปไม่เอาอะไรมาลงอ่ะ ก็เห็นไหมมึงก็ค่อยๆหายสาบสูญไปไง แหมอย่าสำคัญตัวจ้ะ ไปแล่นอันเรียนเหยียบลูกโป่ง คือสิได้หลายบาทอยู่เนอพอก็สิได้หลักแสนอยู่แล้ววะ ก็สิได้หลักแสนอยู่แล้ววะ ครีมกันแดดยี่ห้อหนึ่ง คนขายบอกว่าเอาไปทาให้หมา หมาก็จะติดสัตว์ เราฟังแล้วคนคงแย่งกันซื้อแน่ๆเลยการตลาดสุดๆโอ้ยใครพูดอ่ะ คือเป็นโอ้ตายตายตาย เนี่ยนั่งไลฟ์สดแต่ละวันคนซื้อมันกี่บาทแห้งไปนั่งไลฟ์สดได้ต่อคนเบิงโอ้ย100 200ไปไลฟ์สดได้ต่อคนดู100 200ขี้ให้โพด ผัดย่ามไลฟ์สดอันเฟซบุ๊กวัตีคนขึ้นตืดตืดตืดเอ้ย เป็นพันเป็นหมื่นย้อนว่าสื่อคนเบิงโอ้ยมันน่าภูมิใจตรงไหนล่ะ มันน่าภูมิใจไหม คนเบิงเป็นหมื่นยอดออเดอร์หอดลอยบ่ เว้ย ลูกชายเก่งขึ้นจนพวก FC ตามไม่ทันจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาก แบบนี้ FC ก็สบายใจใช่ ตอนนี้ FC ไม่ต้องห่วงเลยจ้า นางเอาอยู่ค่ะนางเอาอยู่ทุกงานเนาะ นางทำตัวเองทั้งนั้นพอผลของการกระทำก็เห็นกันอยู่แม้นเฮ็ดจะขวางเบิดนั่นล่ะ ลูกน้องมันแต่ละตัวปากดีทั้งนั้นไลฟ์ขายของก็ด่าเขาไปทั่วสมน้ำหน้ามีแต่คนเกลียด ก็ทำตัวให้คนเกลียดไง ทำตัวให้คนเกลียดก็ไม่แปลกที่คนเขาจะไม่สนับสนุนคนที่เขาจะ สาบอะไรเงี้ย แต่จ้อยมองไปข้างหน้าหาเงินอย่างเดียวบอกจะรีบหาค่าบ้านกรุงเทพคืนน้องทำได้จริงๆก็นั่นไงเห็นไหมแป๊บเดียวได้ค่าบ้านคืนแล้ว เงินไลฟ์สดน้องให้ตาจ้อยเก็บไว้ค่ะ10 ล้าน ให้จ้อยเก็บ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวน้องน้องเข้ามาเบิกเองอะ มาทันวันนี้สวัสดีผอสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีค่ะ อ้วนไม่ได้หมายความว่าแพ้นะ อ้วนหมายความว่าอ้วนค่ะ อ้วนหมายความว่ามึงกินเยอะ เนาะ หมายความว่ากินเยอะ มาเกี่ยวอะไรกับแพ้ไม่แพ้คะ อ้วนคือมึงกินเยอะ โอ้ ว่าอ้วนแพ้มาแพ้อย่างหนูอ้วนก็คืออ้วน คือฉันนี่อ้วนก็คืออ้วน สิติดได้จังไดนางคือเครื่องยนต์ลูกชายเจ้าคือน้ำมันถ้าบ่มีน้ำมันเครื่องยนต์สิไปได้ติจ้าพอตอบสิไปจังได ตายตัว สวัสดีจ้าผอมือนี่แม่มาท่านสวัสดีค่ะแม่วีโวค่ะ บักอันนึงไล่สดโชว์อันผู้วินลาแล้วพูดว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นของพวกเราพะนะมุ้ยเป็นของมึงกี่โมงคะ เลิกกันมึงก็ไม่ได้พูวิลล่าจ้า สิมาเอาอหย่างหนู แม่ไม่ค่อยติดผอเลยตอนนี้เดินซื้อของอยู่ซุปเปอร์ต้องดูผอไปด้วย <laughs> แรงมาก แรงมากแม่ งานเข้าสองลูกรัวๆยิ่งยโสโอหังมันหน้ามากโอ้ยมันหนาแห้ง มันหนาค่ะ ติ่งของมันบอกว่าแม่มันบ่รับงานเพราะว่าอะไรผ้าพันปี ฟังแล้วอยากหัวคักคักข้ออ้างของคนบ่มีงานว่าข้ออ้างไงข้ออ้าง มึงไว้อะไรแล้วมึงไปทำคอนเทนต์หยอกกันงี้เหรอมึงไว้อะไรแบบนั้นเหรอ เป็นคอนเทนต์ข้อเครียดกัน คอนเทนต์แบบ ให้เขาเรียกอะไรให้ติ่งอินน่ะ งานระดับประถม ไม่มีงานดีแล้วจะได้ลูก ดูแลกอดจูบกับลูกชายคนโต นางหลงคำชม มั่นคำยอจากคนรอบกายนาง เลยยิ่งมั่นว่านางคักนางดังดังอีดีจ้าดังในทั้งเสียหาย เย่ๆมาทันผอด้วยพอทานข้าวหรือยังคะกินแล้วค่ะ เขารับงานข้ามปีค่ะสาวอย่ามโนว่าไว้อะไรเถอะอยากอายแทน เขารับงานเมื่อวานนี้เอง ทักทายลูกกดให้แล้วขอบคุณค่ะแม่วิภาค่ะ สมใจเขาแล้วค่ะเขามีความฝันอยากเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่อยากเดินสายแล้วเขาเกษียณอายุ40นะผอ เขาจะเกษียณก่อนตาจ้อยเขาต้องชนะเด้เอาก็ใช่ไง เขาจะเกษียณแล้ว อยู่ตรงไหนกอดจูบตลอด ก็มันไม่มีอะไรโชว์ให้เขาเห็นแล้วไง ไม่มีอะไรโชว์แล้ว มันมีแก่กอดจูบกันนั่นแหละ สวัสดี ผอ. สวัสดีค่ะ สวัสดี ผอ. จากขอนแก่น ไปเบิ่งลูกชายยูริตำบักหุ่งก่อนเด้อ จ้า แม่จ๋า จอดรถมากดไลค์ให้ ผอ. ก่อนครับ จังอันไปต่อ คิดฮอดคือเก่า ขอบคุณค่ะ เห็นอาหารก็ว่าอันนี้ของเราว่าซั่น อ๋อ เห็นอะไรก็ว่าของเรา อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ของมึงค่ะ ไม่ใช่ของมึงเนาะ มึงได้รับอานิสงส์ใบบุญเท่านั้นค่ะ เออ ของอีเฒ่า มึงก็เลยได้ใส่นำนะ ถ้ามึงเลิกกันกับอีเฒ่า มึงก็ไม่ได้ค่ะ หลังคามึงก็ไม่ได้ อิฐหินปูนทรายมึงก็ไม่ได้จ้า เข้าใจบ่ สิมาบอกของเจ้าของอีหยัง แหม บ้านมึงอยู่กลางทุ่งนาหลังคอกหมูค่ะ เนาะ อยู่กลางทุ่งนาหลังคอกหมู ตื่นเช้ามากะเหม็นขี้หมู แลงมากะเหม็นขี้หมู โอ๊ย จะแม่น แม่เรื่องคนที่ขับรถหน่อย ที่นางแยกตัวออกไป เอา กะบ่มีเงินบ่มีทอง เขาก็แยกออกตั๊ว รถก็เห็นแต่ใช้ของแม่เด้ล่ะ นั่นติ รถเจ้าของไปไส น้องปอไปไหน รถน้องปอไปไหน น้องปอร์เช่ไปไหน คือบ่เห็นขี่ รถตู้ใหม่คือกัน รถตู้ซื้อใหม่นั่นไปไส คือบ่เห็นขี่อยู่